ปลูกปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝันให้งอกงามแสนไกล มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา
จากการบรรพชาเป็นสามเณรในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสอง น้องๆทั้งเก้าคนต่างได้เรียนรู้พระธรรมคำสอนแล้วนำมาปรับใช้กับชีวิตจนเกิดความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น หลังจากลาสิกขาน้องๆทั้งเก้ายังคงสนุกกับการเรียนรู้ธรรมะอย่างต่อเนื่อง และในครั้งนี้กับรายการปลุกจิต KIDs อาสาน้องๆจะได้ศึกษาหลักธรรมจากผู้รู้ผู้ศรัทธาในหลากหลายสาขาอาชีพแล้วไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสาเพื่อให้เข้าใจถึงหลักธรรมอย่างถ่องแท้ ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมเปิดใจรับธรรมะไปพร้อมๆกับน้องๆทั้งเก้าที่รับรองว่าทุกหัวใจจะเบิกบานและอิ่มเอมไปตลอดทั้งรายการเลยแหละครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับแจ็คไรเดอร์ผู้มีใจใฝ่ธรรมะอีกครั้งในรายการปลุกจิต KIDs อาสาครับ รายการที่อยากจะชวนคุณผู้ชมนั้นมาเรียนรู้เรื่องราวธรรมะแบบง่ายๆใครได้ดูก็เข้าใจได้ครับและวันนี้แน่นอนครับเราจะมาเรียนรู้ข้อหลักธรรมไปพร้อมๆกับน้องๆอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมอีกสองคนส่วนวันนี้พวกเขาจะเป็นใครไปเจอกันครับ
น้องๆที่จะมาเรียนรู้หลักธรรมกับเราก็คือน้องอ้ายหนุ่มน้อยยิ้มง่ายจากสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีสองและพี่แพลนอดีตสามเณรพี่เลี้ยงและอดีตสามเณรปลูกปัญญาธรรมปีหนึ่งนั่นเองแหละครับ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อุชุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เอ้า
สวัสดี
ครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับน้องอ้ายกับน้องแพรลน
เอ้ยน้องแพนครับ
อ๋อแพนแหมอ่านแบบเป็นบักไงเออ
ครับ
นี่จริงๆพี่มาตั้งนานแล้วเห็นสวดมนต์กันอยู่ข้างในพี่ก็เลยไปเดินเล่นรออันนี้สวดมนต์เสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วครับคราวหน้าพี่แจ๊คก็มาสวดมนต์ด้วยกันสิครับ
ใช่ครับ วันนี้พี่แพนก็ชวนผมมาสวดมนต์เหมือนกันครับ
อืมดีมากเลยชอบสวดมนต์เนี่ยดีมาก
เอาเป็นครั้งหลังเรามานั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็ทำบุญกันครับ
เฮ้ย รอข้างหลังทำไมอ่ะเนี่ยบุญภาวาสนาส่งมาเจอกันวันนี้แล้วเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยน้องแพลงกับน้องอ้ายสวดมนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำบุญกันต่อวันนี้พี่เชิญคุณอาท่านหนึ่งนะที่มีความรู้เกี่ยวเรื่องของการทำบุญในรูปแบบหนึ่งมาให้ความรู้กับพวกเราด้วยอ่าเราจะได้ทำบุญกันแบบถูกต้องแล้วก็ทำบุญกันแบบสบายใจอิ่มบุญกันเต็มที่โอเคไหม
โอเคครับ
ถ้าอย่างนั้นเราไปเจอคุณอาท่านนี้กันดีกว่าไป
วันนี้เรามีนัดกับวิทยากรสอนธรรมผู้นี้ คุณตุ๊กดวงตาตุงคมณี นักแสดงเจ้าบทบาท อีกด้านหนึ่งเธอศรัทธาในพระพุทธศาสนา เธอปฏิบัติธรรมและทำบุญอยู่สม่ำเสมอ ซึ่งวันนี้เธอจะมาให้ความรู้เรื่องสังฆทาน การทำบุญด้วยการถวายสิ่งของเครื่องใช้สำหรับพระสงฆ์ซึ่งบางคนอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
อ่าตุ๊กสวัสดีครับสวัสดีตุ๊กก่อนแลั
สวัสดีคร บ สวัส้ดีครับสวัสดีครับ
ว นี่แหละ
สองหนุ่ม
คุณอาที่นัดไว้ว่าอยากให้มาช่วยสอนหลักธรรมให้กับเราตุ๊กครับวันนี้น้องๆสองคนเนี่ยใช้เวลาว่างนี้เข้าวัดแล้วก็สวดมนต์
ค่ะ น่ารักที่สุดในโลกเลยลูก
ฮะ
เด็กๆรุ่นหนูเนี่ยนะ ก็จะเป็นเรียกว่าอะไรอนาคตของชาตินอกจากจะต้องเรียนหนังสือให้เก่ง
ครับ
แล้วก็เป็นคนที่จะมาทำให้ประเทศชาติเจริญแล้ว ต้องมีธรรมะในใจด้วย เพราะว่าธรรมะเนี่ยขัดเกลามนุษย์ให้เป็นมนุษย์มากขึ้นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดดีกว่าอะไรในโลกนี้เลยแต่ว่ามีคำถามถามน้องสองคนนี้ก่อนได้ไหมเพราะเราเคยเปิดทีวีมาแล้วเจออะแต่ทราบมาว่ารู้สึกน้องแพลนเนี่ยบวชมาสองครั้งแล้วใช่ไหมลูก
ถูกต้องครับ อืม เรื่องของการทำบุญ ครับ
โอ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงบวชตั้งสองครั้งอ่ะ
ก็ตั้งแต่ครั้งแรกเลยก็ติดใจ
ติดใจติดใจอะไรครับ
ติดใจว่าอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยเราก็ เล่นเกมไปวันๆนอนกิน แต่ว่าพอ
ไม่เกิดประโยชน์
ไม่เกิดประโยชน์ แล้วพอมาอยู่วัดเนี่ยได้นั่งสมาธิสวดมนต์มันก็จะได้ช่วยพัฒนาตัวเองด้วย
อ่า แล้วจะมีปีที่สามปีที่สี่ต่อไปไหมครับ
ค่ะ ก็ไม่ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่ทราบนะครับแล้วน้องน้องอ้ายล่ะคะน้องอ้ายเป็นบวชเป็นปีแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนตอนไปบวชชอบไหม
ชอบ
ชอบอะไร จริงๆต้องตื่นเช้ามากเนาะใช่ป่ะตื่นตีอะไรอะลูก
อืม ฮะ
ตีห้า
ตีห้า
ตีห้าซึ่งปกติเวลาไปโรงเรียนเราเราตื่นกี่โมงอะ
หกโมง
อ่าตื่นตื่นเร็วขึ้นตั้งหนึ่งชั่วโมงนะ
ชอบบิณฑบาต
แล้ว ชอบบิณฑบาตโอ้โหเป็นมนุษย์ตัวน้อยๆที่น่ารักมากเลยเนาะแล้วพอหลังจากบวชเสร็จแล้วเนี่ยเอาอะไรมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างครับ
นั่งสมาธิ
โอ้แล้วนั่งสมาธิเราได้อะไรหนูได้อะไร
ได้สมาธิในการเรียน
โอ้ใช่ไหมมีประโยชน์ในการเรียนเลยใช่ไหมคะมันทำให้เรานิ่งขึ้นเรียกว่าการบวชนี่เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลย
ฮะ ครับ ครับ
แล้วรู้จักสังฆทานไหมตอนบวชก็ต้องได้รับสังฆทานบ้างแหละใช่ป่ะ
ใช่
ได้ไหมแล้วเข้าใจคำว่าสังฆทานไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจว่า
เข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ เราเอาไว้ถวายพระ
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวป้าตุ๊กบอกอันนี้ก่อนเลยแล้วกันว่าเอ่อการถวายของพระเนี่ยนะคะ เอ่อมันจะมีสองแบบที่ที่ที่เห็นกันอยู่นะคะก็คือเขาเรียกว่าบุคลิกทานกับ
สองแบบ ครับผม บุคลิกทานกับสังฆทาน
สังฆทาน บุคลิกทานเนี่ยเป็นทานที่เอ่อไปถวายเฉพาะเจาะจงองค์ใดองค์หนึ่งองค์นั้นอย่างสมมติว่าตอนที่น้องอ้ายบวชอยู่คุณแม่เอาสังฆทานมาแล้วเจาะจงมาที่น้องอ้ายคนเดียวเลยเพราะว่าคุณแม่อยากจะทำบุญกับลูกอะไรอย่างเงี้ยืใช่ไหมเฉพาะเจาะจงเนี่ย
ต้องให้น้องอ้ายคนเดียวเลย อ ม
ก็เป็นบุคลิกทาน
เขาเรียกว่าบุคลิกทานหรือปาติบุคลิกทาน
อืม อืม
นะคะส่วนอย่างที่สองก็คือสังฆทานที่เราเอาไปถวายแก่พระสงฆ์
ครับ
นะคะคำว่าพระสงฆ์นี่เข้าใจไหมว่าหมายถึงอะไร
ผู้ที่บวช
สงฆ์ ถูกแล้วสงฆ์ก็คือพระภิกษุแต่หลายๆองค์เป็นหมู่คณะแต่คำว่าพระภิกษุก็คือหนึ่งรูปหนึ่งองค์นะคะแต่สังฆทานเวลาเราเอาไปให้ถวายกับสงฆ์ให้สังฆทานแก่สงฆ์แล้วก็แปลว่าของนั้นๆเนี่ย
หนึ่งรูป
จะสามารถไปใช้ประโยชน์ได้กับพระหลายๆรูปซึ่งตรงนี้พระพุทธเจ้าเคย
เจาะจง
ตรัสไว้ว่าเป็นทานที่ยิ่งใหญ่เป็นทานที่เกิดประโยชน์มากๆมากกว่าการเจาะจงถึงแม้ว่าสมมุติว่าจะไปบุคลิกทานให้กับพระพุทธเจ้าเองซึ่งเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นพระอริยะก็ยังได้บุญไม่เท่ากับไปให้แก่หมู่สงฆ์เพราะว่าไปให้หมู่สงฆ์เกิดประโยชน์มากมายเกิดประโยชน์เป็นส่วนรวม
ไม่เท่ากับ ให้สงฆ์ อ๋อ อืม ครับ ให้กับคนคนหนึ่ง
ใช่ ค่ะ
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นแค่คนคนเดียว
คนเดียวแต่ก็ไม่ผิดถ้าเราจะเจาะจงเพราะลูกไม่ได้มีโอกาสบวชนั้นหลายๆครั้งถ้าพ่อแม่จะจงใจให้ลูกก็ไม่ผิดอ่ะทีนี้อยากจะพูดหน่อยว่าถังสังฆทานที่เราเห็นเห็นกันน่ะก็จะเป็นถังเหลืองๆใช่ไหมครับ
อา ครับ อืม ครับ
ใช่
นะที่เห็นกันอยู่โดยทั่วๆไป
ใช่ครับ แล้วก็เดินไปเนี่ย โอ้ จะมีนะ ตั้งแต่ ร้อย สองร้อย สามร้อยโอ้โฮ
ใช่มีราคาบางทีเนี่ยเวลาเราไปเลือกซื้อหรือว่าไปซื้อถังสังฆทาน ใจใจป้าตุ๊กเนี่ยนะอยากจะให้เราเป็นคนไปเลือกซื้อของแล้วมาใส่ถังเอง
อา
มันจะเกิดประโยชน์มากกว่าเพราะอะไรเพราะว่าในถังสังฆทานที่เราไปซื้อสำเร็จมาเนี่ยพอแกะออกมาเนี่ยนะคะข้างใต้เนี่ยเขาจะเอากระดาษหนังสือพิมพ์ขยุ่มขยุ่มขยุ่ม
ผมก็เป็น อืม อืม
แล้วก็รองก้นถังไว้ให้มันสูงขึ้นมาแล้วพอของไปวางก็จะดูเหมือนว่าของ
อืม
เยอะ
ที่ถวายสังฆทานเนี่ยเยอะนูนขึ้นมาเยอะจริงๆแล้วมีแต่กระดาษอยู่ข้างล่างเต็มไปหมดเลย
อืม หรือ หรือไม่บางทีผมก็เคยเจออย่างเงี้ยตุ๊ก คือ คือของเต็มถังแหละ
อ่าแต่ของไม่ได้คุณภาพ
แต่พอแกะออกมาของไม่ได้คุณภาพเป็นอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งเราเองยังไม่กล้าเลยยังไม่กล้ากินเลย
ถูกต้อง ถูกถูกก็ ถูกกำลังจะบอกน้องสองคนนี้เหมือนกันว่า
อืม
ของเนี่ยพอแกะออกมาบางทีของหมดอายุพระฉันไม่ได้
ครับ ครับ
ของที่ไม่เกิดประโยชน์แก่พระอย่างเอ่อพวกใบชาต่างๆเนี่ยพระก็ไม่ค่อยมาฉันชงแทนที่จะเป็นใบชาต่างๆก็อาจจะเป็นแบบเครื่องดื่มสำเร็จรูปที่พระฉีกซองปุ๊บชงฉันได้เลยแล้วเกิดประโยชน์มากกว่าใช่ไหมคะ
ครับ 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 อืม อืม ผงซักฟอก
ของที่จะไปซักฟอกเนี่ยบางทีก็ไม่ได้คุณภาพไม่มีฟองเลยซักอะไรก็ไม่สะอาดเป็นหางผงซักฟอกบ้างหรืออะไรเงี้ยหรือว่าน้ำดื่มที่ใส่ลงไปในถัง
ครับ
เหลืองนั้นพอเปิดมาดื่มเนี่ยกลายเป็นน้ำมีกลิ่นผงซักฟอกเพราะอะไรเพราะว่าเราเอาน้ำไปอยู่รวมกับผงซักฟอกเวลาอากาศร้อนมากๆเนี่ยมันคงจะมีการระเหยเกิดขึ้นกลิ่นผงซักฟอกมันก็เลยจะเข้าไปอยู่ในน้ำ
มีกลิ่น อ๋อ ผสมไปในน้ำอุ้ย
พระฉันเข้าไปก็จะเป็นน้ำกลิ่นผงซักฟอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะแทนที่จะได้บุญนะก็ไปทำความคลื่นเหียนให้กับพระเดี๋ยวพระไม่สบายไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห <laughs> เออ <laughs> ครับผม
เดี๋ยวเราชวนน้องสองคนนี้ไปซื้อถังสังฆทานกันดีไหม
ดีครับประตูครับ
ซึ่งจริงๆแล้วถังสังฆทานนี้มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นถังเหลืองนะ
อ๋อเหรอฮะ
ฮะ
ไม่เข้าใจมาตลอดว่าไอ้เตาสีเหลืองอะ
ในอ่างในกะละมังอะไรก็ได้ในถาดก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยจัดให้สวยงามจะจัดยังไงก็ได้แล้วแต่เราอะไรก็ได้ที่ถวายไปแล้วจะเกิดเป็นประโยชน์
อ๋อ ครับ งั้นวันนี้เราจะได้ถวายสังฆทานที่เราได้เลือกเองกับมือด้วย
ถูกต้องเลือกเองด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะถวายแล้วก็เกิดประโยชน์มากมาย
อ่า
นะ
ไง
ดีไหมลูก
ครับ
นะ
ดีครับ
ไปพร้อมแล้วงั้นไปกันดีกว่าครับ
โอเค ค่ะไป
ครับ
และคุณตุ๊กก็ชวนน้องอ้ายและน้องแพลนมาหากันที่นี่ครับมาเลือกดูสังฆทานที่มีคุณภาพด้วยกัน
เด็กๆรู้ไหมว่าถนนนี้เขาเรียกว่าถนนอะไรครับ
ไม่รู้ ไม่รู้ครับ
เขาเรียกว่าถนนบำรุงเมือง
ชิงช้าเหรอ
บำรุงเมือง
หรือว่า หรือว่าเสาชิงช้านู่นมองไปดูเห็นไหมเสาชิงช้านู่นสมัยก่อนที่เขาจะมีการโล้ชิงช้ากันของที่จะถวายสังฆทานเนี่ยนะคะเขามีขายตามแถวนี้เยอะแยะไปหมดเลยเรียกว่าทั้งถนนเลย
เห็น
อ่า
นะเดี๋ยวป้าตุ๊กจะบอกว่าอะไรควรจะถวายอะไรไม่ควรจะถวาย
ครับ
สิ่งที่ไม่ควรถวายก็คือของที่หนึ่งหมดอายุ ใช่เปล่ายาหมดอายุน้ำหมดอายุผงซักฟอกหมดอายุอาหารกระป๋องหมดอายุอะไรพวกนี้หรืออาหารกระป๋องเนี่ยก็ไม่ควรถวายเพราะว่ามันเป็นกระป๋องมันมีสนิม
อ๋อ
อ่าแล้วก็มันใส่สารกันบูด
อ๋อ
รับประทานไปเยอะๆเนี่ยจะไม่ดีต่อสุขภาพของพระ
<laughs> มันจะสะสม
อ่ามันสะสมถูกไหมอย่างอาหารทั่วไปแล้วก็ของใช้
อ่า ฮะ
สบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันอันนี้จำเป็นเราเองยังต้องใช้อ่าบางคนจะรู้สึกว่าพระเนี่ยไม่มีผม
ครับ ทุกวัน
เอาน้ำราด ศีรษะอย่างเดียวก็พอไม่พอต้องใช้ยาสระผมด้วยแล้วยาสระผมที่แนะนำควรจะเป็นยาสระผมที่เป็นแบบประเภทแบบว่าเป็นยา
อ๋อ
แก้คันแก้แพ้แก้ผื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพระท่านไม่มีผมเนี่ยแต่ท่านเดินไปเนี่ยท่านจะเจอพวกแดดเดินเยอะบางท่านก็แพ้ก็จะเป็นสะเก็ดเป็นคันเป็นอะไรบ้างก็ใช้ประเภทยาสระผมที่เป็นยาหน่อย
ใช้เป็นยา
นี่อันนี้จำเป็นมากมีดโกนและใบมีดโกนเพราะว่าพระจะต้อง
ใช่ครับ ปลงผม
ปลงผมแล้วก็โกนหนวดโกนเคราร่มก็อย่างที่บอกตอนนี้หน้าฝนเนี่ยควรจะมีร่มก็เลือกสีที่เหมาะสมหน่อยสีน้ำตาลหรือว่าสีดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเครื่องเขียนอ่า
โกนหนวด ครับ ครับ
สมุดปากกาดินสอพวกเครื่องเขียนพวกนี้นะคะบางทีพระก็จำเป็นจะต้องมีจดโน้ตจด
ครับ
ข้อวัดปฏิบัติมีการจดคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ
อ่า ลองเดินดูดีกว่าครับว่าแถวนี้
เดินดูไหมคะเข้าร้านนี้เลยก็ได้ร้านนี้ก็ของเยอะเข้าไปดูกันไหมลูกนะอ่ะมาเลยค่ะ
เอาได้ครับ ไป
เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นนะลูกนะอ่าถวายสังฆทาน
โอ้ พระแก้วมรกต
ไหนลูก นี่เหรอคะ นี่เหรออันไหนสวย
นี่พระแก้วมรกตปะ
ใช่ค่ะ
มีเสียนด้วย
นี่ก็เป็นเป็นถาดใช่ไหมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรอยู่ข้างใน ใช่เป็นผ้าห่ม เห็นไหม
ผ้าหน้าผ้าห่มมา
นี่ก็เป็นอ่าผ้าเช็ดตัวนี่ก็เป็นยาสีฟันแปรงสีฟัน
เหมือนผ้าห่ม
ใช่ไหมคะร่ม ป้าตุ๊กอยากจะฝากไว้อีกอย่างหนึ่งนะว่าสมมติว่าทำบุญด้วยร่มเนี่ยนะเราก็จะมีความร่มเย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันก็เป็นแค่ความเชื่อ ถ้าเผื่อเราลงมือปฏิบัติเมื่อไหร่เนี่ยได้ถวายสังฆทานได้ถวายของพระไปเนี่ยบุญมันเกิดขึ้นที่ใจแล้วเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราไม่ต้องไปหวังผลว่าถ้าเราทำบุญได้ร่มแล้วเราจะมีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขจริงๆถ้าเกิดเราถวายร่มไปแล้วแล้วเราไม่ได้ปฏิบัติปฏิบัติตนให้
จะได้อะไร อืม
มีชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุขมีวิถีการดำเนินชีวิตที่ดีเราก็ไม่สามารถจะอยู่เย็นเป็นสุขได้ถูกไหมถึงแม้ว่าจะถวายร่มไปแล้วก็เถอะใช่ไหมคะก็ต้องทำตัวเป็นคนดีมีศีลธรรมถูกไหมลูกนะคะชีวิตถึงจะร่มเย็นเป็นสุขเอาเป็นว่าเมื่อทำอะไรก็แล้วแต่ให้กับพระพุทธศาสนาหรือให้กับพระสงฆ์พระภิกษุเนี่ย
ครับผม ครับ
สิ่งที่เราได้เป็นอันดับแรกเลยคือตรงนี้ เราได้ความสุขที่ใจเราได้ความปิติที่ใจมันเกิดขึ้นก่อนใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องรอรับผลตอบแทนเลยมันได้ทันทีก็คือได้ความสุขที่ใจ
ครับ ครับ
ทำบุญไม่ต้องหวังผลอะไรเดี๋ยวพลานิสงส์แห่งบุญนั้นก็จะเกิดขึ้นกับคุณเองโดยที่ไม่ต้องไปคาดหวังคาดหวังแล้วไม่ได้เดี๋ยวผิดหวังอีกเป็นทุกข์อีก
ครับผม
นะคะ
วันนี้ได้หลักธรรมได้ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเยอะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแนวทางปฏิบัติในในชีวิตของเราง่ายมากแล้วทุกสรุปง่ายๆว่าจริงๆคือให้ด้วยใจ
ใช่
จบแล้ว
ไม่ต้องหวังผล
ครับผม
นะคะค่ะ
อ่ะวันนี้พวกเราขอบคุณอาตุ๊กหน่อยดีกว่าครับขอบคุณครับ
ครับครับลูกครับขอบคุณมากเลยที่ให้เกียรติค่ะ
อาตุ๊ก ขอบคุณมากๆเลยครับ
มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
เอาแล้วน้องแลนครับน้องอ้ายครับเราได้เรียนรู้หลักธรรมที่น่าสนใจมากๆเลยแล้วก็เชื่อว่าอาจจะยังไม่เคยรู้บางเรื่องด้วยถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
นี่ถ้าอย่างนั้นพี่ว่าเราน่าจะได้ข้อคิดอะไรมากขึ้นแล้ววันนี้เพื่อให้พวกเราได้เข้าใจในหลักธรรมที่ได้เรียนรู้กันไปมากยิ่งขึ้นพี่แจ็คเลยมีภารกิจจิตอาสาจะมอบให้น้องๆทั้งสองคนนะครับและภารกิจจิตอาสาในวันนี้ก็คือ ให้น้องแพลนและน้องอ้ายนะครับเลือกสังฆทานเพื่อนำไปถวาย ตามโจทย์ดังนี้ครับปลายฝนต้นหนาวแบบนี้น้องๆจะต้องเลือกของใช้สำหรับพระสงฆ์เป็นสังฆทานเพื่อนำไปถวายพระสงฆ์นั่นเองนะครับ น้องแพลนครับพี่แจ็คจะขอมอบภารกิจจิตอาสาให้น้องแพลน ไปเลือกของใช้สำหรับฤดูฝน อ่าน้องอ้ายครับ พี่แจ็คจะต้องให้น้องอ้ายเนี่ยไปเลือกของใช้ให้กับพระสงฆ์สำหรับฤดูหนาวนั่นเองอ่า แล้วอย่าลืมนะฮะเอาหลักธรรมที่ได้เรียนรู้มาในวันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ด้วย
น้องแพลนได้รับภารกิจจิตอาสาไปแล้วก็พยักหน้ารับ เอาเอาเอาแต่ดูน้องอ้ายสิครับอ้าปากหวอแบบนี้ภารกิจจิตอาสาของเรายากไปหรือเปล่าครับเนี่ยเอาเป็นว่าเราตามไปเอาใจช่วยน้องๆกันดีกว่านะครับ
ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา
ปลุกจิต KIDs อาสาวันนี้น้องแพลนและน้องอ้ายได้มาเรียนรู้เรื่องราวธรรมะจากคุณตุ๊กดวงตาซึ่งวันนี้เธอจะมาให้ความรู้เรื่องสังฆทานการทำบุญด้วยการถวายสิ่งของเครื่องใช้สำหรับพระสงฆ์ซึ่งบางคนอาจจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องและเพื่อให้น้องๆได้เข้าใจถึงเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นน้องแพลนและน้องอ้ายจะต้องไปปฏิบัติภารกิจจิตอาสาด้วยการไปช่วยกันเลือกซื้อสังฆทานมาถวายพระสงฆ์น้องๆจะเลือกซื้ออะไรกันบ้างตามไปดูกันเลยครับ
ท่านแน่ เมื่อกี้แอบเห็นนะว่าสองคนเนี่ยกำลังปรึกษาว่าจะเลือกอะไรกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ทั้งเส้นนี้เลยตัดสินใจยัง
ก็คิดไว้แล้วบ้างครับ
เหรอเอางี้พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วรวมพลังกันหน่อย ลุย
ก็เดี๋ยวแพนจะไปเดินดูสังฆทานหน้าฝน ตามโจทย์ที่พี่แจ็คบอกครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ลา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  ลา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  ลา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 
ตอนนี้ก็จะลองดู พวกเทียนก่อน
ลาลาลา
แล้วก็พวกไฟฉายถังไฟฉายอะไรประมาณนี้ครับ
ปัญญาให้เจริญเติบโตทุกวัน ปลูกความฝัน
ตอนนี้ผมกำลังจะไปซื้อสังฆทานถวายพระสงฆ์ในหน้าหนาวครับ ที่ผมคิดไว้ว่าจะซื้อก็คือหมวกไหมพรม แล้วก็ อังสาไหมพรมถุงมือถุงเท้ายารักษาโรคครับ นะ
ที่พระพุทธองค์ได้สอนไว้ สองมือเล็กๆแต่คิดการใหญ่ สร้างคุณธรรม ความดีเพื่อสังคม มาพวกเรามา เรามาช่วยกัน
สงสัยร้านตรงนี้ไม่มีคงต้องไปดูร้านอื่นเผื่อมีครับ
สวัสดีครับก็ร้านนี้มีรองเท้ากับร่มไหมครับ
มีค่ะ
ก็ที่เหลือก็มีเรียบร้อยแล้ว ก็ผมก็ทำหน้าฝนพอดี ก็อยากจะดูรองเท้ากับร่มหน่อย อ๋อ
รองเท้ามีสองสีนะคะ มีสีน้ำตาลกับสีดำ แล้วก็นี่ร่ม
แล้วก็ร่มอ๋อสี
เอาอันไหนสีอะไรคะ
สีน้ำตาลก็ได้ครับ
จ้ะ
ก็อยากจะให้ช่วยจัดสังฆทานให้หน่อยครับ
จะใส่ อ่าใส่เป็นชุดใช่ไหมคะโอเคได้ค่ะ
ใช่ครับจะได้ไปถวาย
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ครับ ก็ได้แล้วครับของใช้สำหรับพระสงฆ์ในฤดูฝนครับ ก็มีร่ม ถ่านไฟฉายแชมพู เทียน แล้วก็พวกรองเท้าแตะครับ
สวัสดีครับ มาซื้อเครื่อง เครื่องสังฆทานของพระในฤดูหนาว ไอ้นี่มีหมวกไหมพรมแล้วก็ผ้าห่ม ก็เหมาะสำหรับ ช่วงหน้าหนาว
น้องแพลนและน้องอ้ายได้เลือกซื้อสังฆทานตามโจทย์ที่ได้รับเรียบร้อยแล้ว ตามไปถวายสังฆทานพร้อมกัน ที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร เขตพระนครแห่งนี้กันเลยครับ
มาแล้วครับพี่แจ็ค
มาเลย
นี่ของถวาย
ขอเบิ่งแน่เบิ่งแน่
นี่นี่นี่
ไหนไหนดูหน่อย
ฤดูฝนนี่เอาให้ผมก่อน
อ่ะเริ่มจากฤดูฝนก่อน
นี่ฤดูฝน
แพนซื้ออะไรมาที่มันเหมาะกับฤดูฝน
ร่มเลยอย่างแรกร่ม
ร่มต้องมีร่มอ่าถูกต้อง
ใช่แล้วก็เทียนถ้าเกิดเวลา ไฟดับอ่ะ
อ๋อ
ไฟดับ
ฝนตกไฟดับต้องจุดเทียน
ใช่
เก่งมากมีอะไรอีก
ไฟฉาย
ไฟฉายมีอยู่ข้างในอ่ะมีถ่านไฟฉายด้วย
นี่ถ่านไฟฉายด้วย แล้วก็
อ่าอะไรอีก
ยาประจำยาสามัญแล้วก็กระดาษทิชชู่ครับ
โอเคโอเคอ่ะอันนี้ ผ่านเออต่อมาอันนี้หน้าอะไร
หน้าหนาวครับ
หน้าหนาว
กับ
เม่หน้างงใช่ไหม
นะ
อันนี้หน้างงไหม
งง
งงอยู่ <laughs> เอามาดูหน้าหนาวซื้ออะไรมางงขนาดนี้
เออซื้อถุงเท้าถุงมือครับ แล้วก็มี หมวกไหมพรมฮะแล้วก็มีอังสะไหมพรมฮะ
ถุงเท้าอ๋อ อังสาไหมอ๋อใช่เพราะปกติ
แล้วก็มียา
ใส่อังสาบาง
ก็มียาแก้โรคด้วยครับ
อ๋ออันนี้ก็เป็นชุดสำหรับหน้าหนาว
ใช่ครับ
ถูกต้องนะ
ถูกครับ
เก่งมากพานเออสุดท้ายเลยเราได้สังฆทานมาแล้วเราจะไปทำอะไรต่อครับ
ถวายครับ
ถวาย
ถูกต้องอ่านะฮะเดี๋ยวเราจะส่งให้น้องแพรแล้วก็น้องอ้ายนะครับไปถวายสังฆทานนะต้องเอาไปถวายนะ
ครับ
ไปถ้าพร้อมแล้วลุย
ลุย
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ได้ความรู้ว่าเราควรเลือกซื้อสิ่งที่ ซื้อแล้วพระสงฆ์ใช้ได้ครับก็สนุกดีนะก็ ไม่เครียดนะก็คือทำให้เราได้ระบายอารมณ์สิ่งที่เราเบื่อไป นั่นระบายอารมณ์คือทำให้เราสบายใจขึ้นได้มาวัดอะไรได้ถวายสังฆทาน
ได้รู้ว่าการที่เราจะให้ถวายสังฆทานเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องใส่แค่ถังสีเหลืองๆอย่างเดียว อาจจะเป็นขันก็ได้เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ได้รู้ว่าการที่จะต้อง จะไปถวายเนี่ยเราต้องเลือก เลือกดูด้วยไม่ใช่ไปซื้อตามร้านทั่วไป เราต้องดูคุณภาพว่าเฮ้ยเราซื้อไปเนี่ยพระสงฆ์ใช้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับรู้สึกสบายใจ ที่ได้มาทำบุญ
ค่ะก็ดีใจนะคะที่มีโอกาสได้มาสอนน้องทั้งสองคนในเรื่องของการถวายสังฆทานนะคะก็เป็นการมาให้ความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเผื่อต่อไปเนี่ยน้องจะไปทำสังฆทานที่ไหนน้องก็จะได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราสอนไปแล้วก็ไปทำให้ถูกวิธีแล้วก็จะไปเกิดประโยชน์แก่พระสงฆ์ที่น้องจะไปถวายด้วยก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าการถวายสังฆทานนั้นนะคะการที่เราจะไปเลือกซื้อถังเหลืองต่างๆเนี่ยจริงๆเสียเวลาสักนิดนึงไปเลือกซื้อของเองดีกว่านะคะ มันไปเลือกด้วยตัวเองเสียเงินด้วยตัวเองแล้วก็เห็นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับพระสงฆ์ที่เราจะไปถวายเนี่ยทุกว่าบุญมันเกิดขึ้นที่ใจเรามากมายนะคะส่วนถังสังฆทานที่เราไปซื้อๆกันโดยทั่วไปนะของเนี่ย ที่มีอยู่ในนั้นเนี่ยบางทีมันเป็นของที่หมดอายุแล้วหรือไม่มีคุณภาพเมื่อไปถวายพระแล้วเนี่ยหนึ่งเงินก็เสียสองประโยชน์ที่พระจะได้ก็ไม่ได้สามบุญที่เราได้ก็คงจะน้อยนะคะเพราะว่าไป มอบของที่มันใช้ประโยชน์ไม่ได้แก่พระนะคะก็สักนิดหนึ่งเสียเวลาสักหน่อยหนึ่งไปเลือกซื้อด้วยตัวเอง มันก็น่าจะเป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์ที่เราจะไปถวายสังฆทานได้เป็นอย่างดีค่ะ
วันนี้น้องแพลนและน้องอ้ายได้นำความรู้ที่ได้จากอาตุกไปปฏิบัติได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับภารกิจจิตอาสาจึงสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีชาวพุทธทำบุญเป็นเรื่องที่ดีเพื่อให้บุญที่เราทำก่อให้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริงแก่ผู้รับและผู้ให้หากเข้าใจและปฏิบัติอย่างถูกต้องประโยชน์ก็จะเกิดขึ้นพระสงฆ์ก็จะมีกำลังและความพร้อมในการสืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปเราชาวพุทธจึงควรมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับสังฆทานกันทุกคนเลยนะครับ
ความดีเพื่อสังคม มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาเรามาช่วยกัน มาพวกเรามาแต่งเติมความฝัน ปลูกจิต คิดอาสา ปลูกจิต คิดอาสา